กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นคันแรกเลยนะที่เซลล์ต้นทำสเปคนี้มานะครับทำสเปคนี้มาคือคันนี้ลูกค้าเนี่ยใช้เป็นแม็ก 8.5 เพราะไม่อยากให้ล้นอันนี้แม็ก 8.5 ใส่กันบ่อยแล้วไม่แปลกนะครับแต่ตัวยางครับต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่เซลล์ต้นเนี่ยหาให้ลูกค้าแล้วก็ ทำให้มันล้นน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าใส่ยาง250มันอาจจะมีในเรื่องของแก้มยางที่ล้นเพิ่มขึ้นมาหน่อยแต่ว่าคันนี้ผมก็เลย หามาให้เป็นยางเบอร์ 235/50 ก็เดี๋ยววันนี้พาไปดูกันว่าความสวยความหล่อใส่แล้วเป็นยังไงมันพอดีกันมากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่เป็นไงครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าคันนี้นะ พยายามเซลล์พยายาม <laughs> นะครับทำให้ตรงตามสเปคลูกค้ามากที่สุดแล้วได้แค่นี้จริงๆนะครับก็สำหรับคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเกรดตัว SDA นะครับลูกค้าซื้อเป็นเกียร์ออโต้ แม่ต้องบอกว่าออกไปนี่ขับสบายเวลาเที่ยวไม่เมื่อยเข่าด้านซ้ายไม่ต้องเหยียบคลัตช์กันเลยนะคุณผู้ชมดูด้านหน้าซะก่อนไฟหน้านะ multi-reflector โคมใสๆเลย นะครับกระจังหน้าด้านบนสีดำด้านล่างสีเทาแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับเบ้ากลมๆตัวนี้เป็นตัวที่จะมาใส่ไฟตัดหมอกซึ่งตัว S เนี่ยอาจจะไม่ได้ให้มานะแต่ว่า เราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับก็มีร้านประดับยนต์ก็ทำได้หมดนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนหรือเป็นหลอด LED ก็หาซื้อได้ราคาก็ไม่แพงมากนะครับเลือกได้นะครับติดตั้งเพิ่มเติมเนาะ นี่สำหรับคันนี้นะคุณผู้ชม ยางขนาดพอเหมาะพอดีนะครับล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวเซลล์ต้นจะมาบอกว่าทำไมต้องใช้คำว่าพยายามนะครับคือคันนี้ แม็กเนี่ย นะครับลูกค้าบอกว่าขอไม่ยื่นเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับใช้เองก็อยากได้รถสวยด้วยแหละเพราะว่าถ้าจริงๆเดิมๆรุ่นนี้เขาเป็นล้อกระทะ ก็อยากเปลี่ยนแม็กให้มันดูสวยขึ้นนะครับลูกค้าก็เลยบอกว่าขอไม่ยื่นผมก็เลยหาล้อแม็กตัว 8.5 ซึ่งลูกค้ากำหนดมาก่อนว่าอยากได้ก้านดำขอบเงาผมก็เลยหาตัวเป็นแม็ก 8.5 ให้นะครับแล้วก็เป็นออฟที่แบบว่า ให้มันเข้าไปมากที่สุดนะครับก็เลยได้เป็นเจ้าลายตัวนี้มานะครับแล้วก็ยางนะครับลูกค้าตอนแรกผมบอกว่าถ้าเกิดไม่ให้ยาแก้มยางล้นอ่ะใส่เป็น24545แต่ลูกค้าบอกว่ามันน่าจะบางไปขอเป็น25550ได้ไหมอันนี้ผมพูดตรงๆนะคุณผู้ชมต่อให้แม็ก 8.5 ถ้าใส่ยาง25550อะครับผมมันก็จะทำให้แก้มยางเนี่ยล้นออกมานอกซุ้มอยู่ดี นะครับซึ่งเวลายางแก้มยางมันใหญ่มันจะเห็นได้ชัดคันนี้นะครับดูความสูงยางเดี๋ยวผมให้ดูสเปคยางเห็นไหม เป็น50เหมือนกันแต่ความแตกต่างคือผมไม่ใส่25550ให้ลูกค้า นะครับผมใส่เป็น235/50นะครับเพราะว่าถ้า25550อะตรงเนี้ยมันจะอ้วนขึ้น แล้วมันจะดึงออกมาเยอะผมก็เลยใส่เป็น235/50เพื่อให้หน้ายางอะมันแคบลงนะครับแล้วดูพอใส่ออกมาครับ เห็นไหม ในบางมุมถ้าเรามองมุมแนวตรงจริงๆเนี่ยแทบไม่ล้นออกมาเลย นะครับอันนี้ผมใส่แล้วรู้สึกว่าถ้าใครที่แบบไม่อยากให้มุมมองในสายตาเนี่ยมันดูยางล้นออกมานะครับแนะนำเบอร์นี้ครับ235/50 แต่ก็อาจจะต้องบอกว่า ลายยางอาจจะมีให้เลือกน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ยี่ห้อน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าในความที่เขา ทางการตลาดขายดีเนี่ยไม่เท่า255/50นะครับนะแต่ก็พอหาได้อันนี้ก็เป็นยางของ Wakeless นะครับเผื่อใครอยากไปหาคันนี้ใส่ของ Wakeless มานะครับ235/50นะครับซึ่งยางพวกนี้คือต้องหานิดนึงจริงๆนะหรือว่าสั่งจากร้านเขาก็ดีเพราะว่าเขาจะได้มีเวลาหาเพราะบางร้านไม่ค่อยได้สต็อกหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่จะสต็อก255/50นะครับคันนี้นะครับโหลดจัดทรงนะครับลูกค้าขอหน้า2หลัง3แล้วถามว่าขนาดความสูงขนาดความหนาของยางเนี่ยในเบอร์50อะเมื่อก่อนเราจะใส่เป็นหน้าเราจะโหลดหน้า1หลัง2ใช่ไหมแต่ว่าคันนี้เป็นหน้า2หลัง3นะครับก็จะทำให้มันดู ล้อกับซุ้มเนี่ยเข้ากันพอดีไม่ดูห่างเกินไป นะครับไม่ดูห่างเกินไปแล้วก็ไม่ดู ใกล้จนเกินไปจนทำให้การใช้งานเนี่ยใช้งานยากนะครับแบบนี้ก็ขึ้นเนินอะไรก็สบายนะ แล้วก็บรรทุกของได้นะครับคันนี้ผมติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นฟิล์มดำรอบคัน นะครับแล้วก็มีมือเปิดโครเมียมจานรองโครเมียมนี้ติดตั้งให้เพิ่มเติมนะกระบะ liner แบบนี้แถมให้นะครับคุณผู้ชม จริงๆต้องบอกว่ากระบะ liner เนี่ยจริงๆไม่ได้มาจากโรงงานนะเป็นสิ่งของที่เราต้องแถมให้ลูกค้าหรือให้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับแต่ผมก็เลยอ่ะมันเป็นในเมื่อตอนนี้เรามองเป็นอุปกรณ์พื้นฐานแล้วก็แถมให้แต่ถามว่าถ้าไม่เอาเนี่ยก็ทำเป็นส่วนลดให้ได้นะก็แล้วแต่คุณผู้ชม นะครับนี่ มือเปิดฝาท้ายนะครับมีกล้องมองหลังมาให้แล้วก็นี่ผมให้ดูตัวโหลดนะครับถ้าอย่างคันนี้นะครับลูกค้าเอาไปใช้งานแล้วบอกว่าเอ้ยเซลต้นเบื่อแล้วรถโหลดขอคืนเดิมๆก็ถอดกล่องโหลดออกเอา strut ออก นะครับ strut ที่อยู่ข้างหน้านะครับ นี่เป็นไง อ่ะให้มองมุมข้างหลังมุมนี้บ้าง เห็นไหม เนี่ยขนาดเรามองไปมุมตรงๆเนี่ยยังไม่เห็นข้างหน้ามันก็ดูเหมือนไม่ยื่นแล้ว นะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าเวลาเข้าด่านก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับว่าเขาจะมองว่ายังไงแต่ถ้าถามผมว่าแบบนี้ไม่น่าเกลียดเลย นะครับมันเหมือนมันอ้วนแค่แก้มยางนิดๆแค่นั้นเอง นะครับแต่อันนี้ก็ถือว่า หาให้ลูกค้าแบบว่าเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าอยากได้ความหนาของยางอยู่ที่50นะครับเพื่อไม่ให้ยางมันบางมากผมก็เลยลดสเปคความกว้างไป นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังจะซื้อออโต้นะผมบอกเลยซื้อคุ้มแน่นอนนะครับ ในเรื่องของ คำถามที่เจอบ่อยนะครับออโต้กับธรรมดาไหนดีกว่าต้องบอกว่าดีไม่ดีอยู่ที่การใช้งานครับถ้าคุณอยากได้ขับสบายคุณก็ซื้อออโต้ไปถ้าคุณอยากได้อัตราการเร่งที่ดีบรรทุกของ หรือว่าขึ้นเขาแรงๆหน่อยก็ต้องเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ถามว่าเกียร์ออโต้ขึ้นเขาได้ไหมก็ต้องสบายนะครับ ต้องบอกว่าสบายเลย นี่ ระบบออปชันติดเกียร์ออโต้มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรี มีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติมาให้นะฮะ แล้วก็นี่ครับคันเกียร์ นะครับ เป็นแบบ 2 ระบบนะ ถ้าเบื่อก็เข้าเกียร์ธรรมดาได้นะครับ150 แรงม้า เครื่อง1,900นะครับ แล้วก็นี่ตัวหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอ 7 นิ้วนะ มาพร้อมกล้องถอยนี่ ตอนนี้ต้องบอกว่ากล้องถอยหรือจอที่เอาไว้ดูกล้อง หรือว่าระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยสำหรับแคป เกรดตัว S ขึ้นไปนะ ตอนนี้เป็นออปชันพื้นฐานติดมาให้ทุกรุ่นแล้ว ก็รออนาคต แค่ในเรื่องของกุญแจละทีนี้ ถ้ามีกุญแจรีโมทมาเป็นอุปกรณ์พื้นฐานให้ในทุกๆรุ่นนะครับ ผมว่าลูกค้าแฮปปี้กว่านี้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ นะครับ จะมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีออปชันอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเซลล์ต้นจะพามาดูกันนะคุณผู้ชมคันนี้ก็เรียบร้อยเตรียมส่งมอบนะครับเบาะแคปใส่ให้ ยางปูพื้นใส่ให้เรียบร้อยหมดพร้อมใช้งานแล้ว นะครับสำหรับแบบนี้ สวยๆ clean นะครับ แบบนี้ดูไม่เบื่อนะครับ ใช้งานยาวๆครับแบบนี้เนาะ ให้ดูข้างๆอีกทีหนึ่ง รูปทรงก็ถือว่าผ่านเลยนะสำหรับยางเบอร์นี้แล้วก็การโหลดประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ทักเซลล์ต้นได้เลยหรือ พิมพ์ใน Facebook ครับว่าเซลล์ต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์จะเป็นเสื้อสีเทานะ ต้องรูปโปรไฟล์เป็นเสื้อสีเทาเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ทักมาได้เลยนะคุณผู้ชมผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ